กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กับบ่าวต่าย บรรยากาศยามเช้า ตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนอยู่ชาน ยังบ่ได้ไปหาอยู่หากินเนาะ
สบายดีพี่น้อง หาก็มาแต่ซื้อน้ำกินพี่น้องเอ้ย น้ำกิน
ไปซื้อน้ำ ไปเอาน้ำกับเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำมันน่ะคือออก ไหลออกเรื่อยๆ มันเต็งซื่อๆ เนาะ กำลังขนลงขนลงทุกคนเลย เขาเจ้าบ่ได้มาส่ง ปกติเขาเจ้ามาส่งคู่มื้อ เขามาส่งตลอดเนาะ แต่ว่าอันนี้รถเขาเพพี่น้องเอ้ย เขาก็เลยบ่ได้มาส่ง ครับ โอ้ สงสัยเขาด่าแหละแถวอันดงขมื่นเขาเจ้าอะ
มันบ่มีน้ำกินเขาก็หายเลยเนาะ
แต่ว่าก็ยังดีที่ว่าเฮามีรถเจ้าของเองเนาะ แม่น เอาไปซื้อเอามาใช้ มาซื้อเอามาโลดพี่น้องเอ้ย
มันละบ่ลูก เอาลงให้ เอาแม่ลงให้ ลงแม่ เอาลงให้
มามื้อนี้ตาบ้าเพิ่นก็อันชูแหใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ นี่
ชูแหใหม่พี่น้อง
นี่ดิ ลูกนี่ เพิ่นเฮ็ด นอนสอง
นอนหนึ่งนอนสองพี่น้อง
สลับกันเนาะ เด้ วิธีก็สิแบบนี้เลยทุกคน เบิ่งนำกัน แต่เฮาก็บ่เป็นเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าคันได้เฮ็ดนี่ก็ค่อยพยายามเฮ็ดนะ เพียรเฮ็ดก็สิเป็นอยู่ดอก เด้
หาก็เริ่มต้นพี่น้องเอ้ย หาก็เริ่มชู
นี่ ตักนี่ปึ๊บ เด้
นี่ ออกมานี้พี่น้อง
เด้
ดึงเส้นนี้ออกมานี่ นี่ เป็นบ่วง สอดเข้านี้
สอดปึ๊บเข้านี้
เด้ สักตัวนี้เข้าไปนี่ เด้ เป็นตาพี่น้อง อันนี้
เกี่ยวปึ๊บ นี่ แบบนี้เลยเด้อทุกคนเลย เบิ่งนำกัน
ตักตัวนี้ลง
นี่ ตักตองตัวนี้เข้าไป
เอาตัวนี้มาอีก ดึงตัวนี้มา
เบิ่งก็ยากเติบเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันได้เฮ็ด คันได้เฮ็ดแล้วก็เป็นอยู่
เด้ เป็นตานี่เด้
ได้แต่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ ຄືໂຕໜ້າຫາກະແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕໜ້າຍັງບໍ່ໄດ້ຍ້ອມ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ໄປຫວ່ານ ຍັງບໍ່ໄດ້ມັດເຜົາມັດຫຍັງເນາະ. ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ຫາກະເລີ່ມໃສ່ລູກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວິທີໃສ່ລູກກະເບິ່ງກະ ຄັນວ່າຜູ້ເຄີຍເຮັດແດ່ກະຊິເປັນໄວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕນີ້ຄືແຫ ຈະວ່າໄປແລ້ວແຫກ້ອຍເນາະ ເດ້ທຸກຄົນ ນີ້ຕາມັນກະ ແຫຕາກ້ອຍ ນີ້ ປານ້ອຍ ຕາປານ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕນີ້. ສານ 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 ລະບ່າວເພິ່ນສານເປັນປີພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປານນັ້ນກໍຍັງໃຫ້ເຂົາເຈົ້າສານຊ່ອຍອີກ ເພື່ອຊິແລ້ວດາງໜຶ່ງ ປາດ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍໆ. ອາດຈະວ່າໄປແລ້ວບໍ່ແມ່ນຂອງຈິບຈ້ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສານແຫເນາະ.
ເປັນປີພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງແລ້ວ ເພື່ອຊິໄດ້ດາງໜຶ່ງບໍ່ງ່າຍ. ມັນຖີ່ ຕາມັນນ້ອຍ ນານແລ້ວ.
ຍາກແດ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນແຫຫ່າງນີ້ຊິໄວແດ່ເນາະ.
ແຫປາຄໍ່ ແຫຊອບປາຄໍ່ ປາຊັອດ ແລ້ວໄວ ຕາຫ່າງ.
ໄປຫວ່ານກໍໄດ້ຄູ່ມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພວກປາຂາວປານັ້ນແຫຼະເນາະ. ແຕ່ໄປຫວ່ານແຫຖີ່ກໍມ່ວນໄປອີກແບບພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຫວ່ານແຫຫ່າງກໍມ່ວນໄປອີກແບບ. ຫວ່ານແຫຫ່າງເຮົາກໍໄດ້ໂຕໃຫຍ່ເນາະ ສ່ວນເຮົາໄປຫວ່ານແຫຖີ່ເຮົາໄດ້ໂຕນ້ອຍ ແຕ່ວ່າເຮົາໄດ້ຫຼາຍຫັ້ນນະທຸກຄົນ ກໍມ່ວນແບບມັນຖືກຫຼາຍເດ້ ມັນມ່ວນໄປຄົນລະຢ່າງ ມັນຖືກຫຼາຍ ບາງທີກໍບາງມື້ກໍ ຖ້າວ່າດວງດີກໍໄດ້ໂຕໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຫຖີ່ກໍ ສ່ວນຫຼາຍມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍຖືກໂຕໃຫຍ່ປານໃດເນາະ.
ແຖວນີ້ບໍ່ຢາກຕຳເນາະ ຫຼືວ່າ
ໂອ້ຍ ບາດແລ້ວມັນເຫິງ ບາດແລ້ວເຮົາຊິຖົກໆ ມັນກໍແງກເຂົ້າໂລດແຫຼະ.
ກໍແງກແລ້ວ ກໍເຮົາປູແລ້ວ
ເຮົາໃສ່ລູກມັນແລ້ວມັນກໍແງກເຂົ້າໂລດແຫຼະ ມັນໜັກ.
ແຖວເທິງນີ້ກຳຄັກ.
ຈັດໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຊວນໄປນຳມື້ນີ້.
มื้ออื่นย่านอยู่
โอ้ย
โอ้
เอามาสิชู
นี่ก็มาผ่าแตงโมกินทุกคนเลย ก่อนสิไปหาปูหาปลา ก่อนสิไปหาอยู่หากินมื้อนี้ โอ้โธ่ พุ่นน่ะ มื้อนี้เฒ่าแม่ได้ไปขายปลาได้เท่าใดมื้อนี้
ได้ 200,000
โอ้ 200,000 กีบเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลาวานนี่ก็ได้หลายเติบเนาะ
แม่น ได้ปลาค่าวพี่น้องเอ้ย ปลาค่าวก็ได้ ปลาค่อก็ได้ 200,000 กีบ
พาเฒ่าแม่ไปเที่ยวไทยพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเฒ่าแม่
พี่น้องเอ้ย
หึ
ม่วนคักพี่น้องเอ้ย
โอ้ เล่าความรู้สึกสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเบิ่งดู ไปเที่ยวไทยเป็นแนวใด กับบ้านเฮาเป็นแนวใดเนาะ แตกต่างกันแนวใด
โอ้ย อยู่พุ้นมันก็เจริญเลยพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาบ่มีบ่อนเบิ่งบ่อนอันน่ะ คืออยู่พุ้น ไปพ้อลูกสาวแน่ก็ดีใจไปอย่างหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย ไปได้ไปเที่ยวอีก ลูกสาวพาไป บอกเฮ้ยคนนั้นก็ได้เลื่อน เฮาก็ย่านขนาดอันนั้นนี่ตีน แม่น้องแพรจูงเอาพี่น้อง ดีใจแหละไปเห็นพี่น้องเอ้ยเนี่ย แต่เก่าก็แนมไปก็เห็นแต่อันพระอยู่เทิงภู บัดนี้ไปเห็นฮอดวัดเลย
เฒ่าแม่เพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ได้ไปเที่ยวกับหลานแหน่ แล้วก็ลูกสาวแหน่ ไปเห็นหน้ากันเนาะ ว้าวโธ่ พี่น้องเอ้ย
ว่าแต่เกิดได้ใหญ่มาบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ประเทศไทยนะ
วัดวาเพิ่นก็
แม่น งามคักพี่น้องเอ้ย
สวยงามอลังการเนาะ
ดีใจบ่จักว่าสิเว้าได้แหละพี่น้องเอ้ย เว้าก็จนบ่ออก เว้าก็จนบ่เป็น
คือว่าเพิ่นอลังการหลายพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่เฮาก็ยังว่า เออ เพิ่นเฮ็ดแบบว่า เอาไปเทียบกับบ้านเฮาเนาะ มันก็
มันก็ต่างกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มันก็ต่างกันหลายพี่น้องเอ้ย
บ้านเพิ่นมันเจริญกว่าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เฮามาอยู่บ้านนอกบ้านนาบ่เคยไป เข้าไปในเมืองพี่น้อง แม้แต่เมืองเวียงจันทน์ยังบ่เคยไป แต่ว่าไปประเทศไทยบ่ได้บ่ดีใจเลยได้พี่น้อง บ่ได้เว้าแต่ประเทศไทยเลยบ่เคยไป แต่เมืองเวียงจันทน์เฮาก็ยังบ่ได้เคยไป ตั้งแต่เกิดมาพี่น้อง
ครั้งแรกของชีวิต แม่น แต่พี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นจึงหาใครสิเคยไปครั้งแรกในชีวิต ไปประมาณฝั่งไทย ประเทศไทยเนาะ
แม่น เกิดมาจะเฒ่าพี่น้องเอ้ย หากะสิได้ไป
ว่าไปแล้วก็สวยงามหลาย
แม่น
อลังการ
สวยงามแล้ว
สุดๆพี่น้องเอ้ย
ไปมันต่างกันกับประเทศลาวเลยพี่น้อง
ความตื่นเต้นดีใจนี่ก็โอ้ย
จนพูดจนเว้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
นับบ่ถ้วนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เราไปเห็น ฝั่งไทยว่าโอ้ยเจริญรุ่งเรืองหลายมาเทียบกับบ้านเฮากะ ถ้าสิว่าไปแล้วบ้านเฮาก็ยังบ่ได้ฮอดครึ่งหนึ่งดอกเนาะ
แม่น
เท่าแต่ว่า เฮาก็เคยอยู่ผสมผสานแบบบ้านเฮานี่แหละทุกคน กะ ไปเห็นทางในเมืองเพิ่นก็โอ้ยเจริญคักเนาะ
แม่น ไปเห็นบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเจริญพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเมืองเฮาก็ยังบ่เจริญเท่าเพิ่นแล้ว ก็เว้าความดีใจจักสิส่ำใดพี่น้องเอ้ยจนเว้าบ่เป็นจักสิว่าได้ใด
ถ้าสมมุติว่าให้เฒ่าแม่ไปคนเดียวนี่ไปได้บ่
บ่ได้ดอกสิลงทางบ่จักทางมาดอกพี่น้องเอ้ยบ่จักทางมาดอก แต่ไปในสวรรค์นี่ก็ยังสิบ่จักทางมาเลย ยายบ่ได้เคยไป บ่ได้เคยไปคือประเทศไทยหายแห้งแล้ว
พาเฒ่าแม่ไปขี่พาเฒ่าแม่ไปขึ้นบันไดเลื่อนพี่น้องเอ้ยโอ
จักฮอดไส แม่นย่าน้บันไดเลื่อนหนีบตีน แม่ดอกแพแม่ดอกแพจูงเอาพี่น้องเอ้ย
เฮาก็หาก็ได้ไปครั้งที่สองนี่แหละพี่น้องไปหั้นไปนี่ก็
แม่ บ่ตายก็ไปครั้งที่สองก็ยังบ่ได้จื้อพี่น้องเอ้ย
ไปหั้นไปนี่ก็เลาะไปเลาะมาคันสิเว้าไปแล้วซอกซอยมันก็หลายเนาะ
แม่น
มุมนั้นมุมนี้จุดนั้นจุดนี้คันว่าเราสิไปจื้อเราไปละเทื่อสองเทื่อนี่โอ้ยบ่จื้อดอกทุกคนเอ้ย เพราะว่าเราไปประจำประจำไปตลอดนี่สิจื้ออยู่เนาะ
แม่น
คันว่าซอกซอยเป็นหม้องเป็นบ่อนหั้นนี่เราก็จื้อบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
มันก็ ประเทศเพิ่นมันผัดมีหลาย บ่อนหลายซอยพี่น้องเอ้ย
ว่าถนนนั้นถนนนี้ซอกซอยมันหลายเนาะ ถ้ามุมใดที่ว่ามัน สำคัญสำคัญหรือว่ามันบ่เป็นซอกเป็นซอยหลายเราก็น่าสิจื้อดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเว้าเรื่องว่าไปเราก็บ่ได้เอารถเราข้ามไปเองเนาะเพราะว่าเราก็ขี่รถทัวร์ข้ามไปแล้วก็ ไปต่อรถอยู่พู้นพี่น้องพาเฒ่าแม่ไปเที่ยว ไปเลาะเบิ่งอยากให้เพิ่นเห็นจักเทื่อเนาะ ว่าเพิ่นบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นประเทศไทยก็พาเพิ่นไป
เอาเพิ่นบ่เคยไปว่าบ่ตายว่า
เลาะห้างบิ๊กซีก็เลาะไปเลาะมาก็ บ่ได้หยังหลายพี่น้องเอ้ยได้เป็นพวกน้ำปูน้ำปลาพวกน้ำหมอกน้ำมันนั่นแหละเนาะ
บ่ตายให้เลือกเอาจักสิเลือกเอาหยังพี่น้องเอ้ยบ่จักแนวเอามันหลาย
อาหารการกินก็เอา พอเครื่องใช้ของสอยก็ได้อยู่พี่น้อง คันว่าสิเอาหลายก็ เงินเราติมันสิบ่หลายเนาะ
แม่น
<laughs> ก็ได้แต่ว่าของที่ว่าจำเป็นต้องใช้แหละทุกคน ส่ำนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วแหละเนาะ ก็พอได้ คันสิเว้าไปแล้วก็พาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าพาไปซื้อ
แม่น
บ่แม่นว่าพาไปซื้อของพาไปเบิ่งพาไปเลาะเนาะ
เพิ่นพาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เลาะเบิ่งว่าบ้านเพิ่นกับบ้านเราเป็นแนวใด
ทางเจริญกับบ้านเพิ่นแล้ว เจริญหลายพี่น้องเอ้ย บ้าน
อยากให้เฒ่าแม่เข้าเมืองแหน่จักบาดพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเข้าไปเบิ่งว่ามันเป็นแนวใดแนวใดเนาะ
แม่น
ฝั่งไทยเป็นแนวใด ฝั่งลาวเป็นแนวใด ก็ให้เพิ่นเบิ่งว่า ซุมื้อนี้เป็น มันเว้าเรื่องว่าความอันนั้นเจริญไปฮอดไสแล้ว เฮาก็อยากให้เพิ่นเห็นเนาะ
แม่น
ไปเบิ่งครั้งแรกในชีวิต
ก็อยากให้ไปเห็น บ่าวต่ายว่าพี่น้อง
อลังการตาหลายพี่น้องเอ้ย คันว่าอันนั้นก็เว้าเรื่องค่าใช้จ่ายก็บ่หลวงบ่หลายพอพิลึกเนาะ ก็ธรรมดาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาจ้าง เฮาก็บ่ได้แม่น เฮาบ่ได้เหมา บ่ได้เหมารถเหมาหยังเนาะ มีแต่เฮาไปเป็นรถทัวร์โลดพี่น้องเอ้ย ไปเป็นรถ ขี่รถโดยสารข้ามไปเนาะ จั่งใดก็บ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นกะหนึ่งมากะได้ไปเที่ยวกับลูกสาวหลานสาวก็ดีใจไปอีกพี่น้องเอ้ย ไปเห็นอันที่อลังการตาอีก ว่าหม่องที่ว่าบ่เคยพ้อเคยเห็นจักเทื่อก็แฮ่งดีใจอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เอาล่ะเถอะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถามความรู้สึกเฒ่าแม่ว่าเป็นแนวใด ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้แหละ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง